จริงๆแล้วเคล็ดลับที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จเนี่ยมันคือสิ่งเดียวเท่านั้นเลย ก็คือเราจะต้องโฟกัส กับมัน เมื่อโฟกัสกับมันแล้วเนี่ยเราก็มุ่งมั่น ลงมือทำเอาให้ได้ สังเกตดูนะคะ คนที่สำเร็จก็คือคนที่ลงมือทำใครก็ตามที่ลังเลลอลิงเหมือนกันนะ ลงมือทำกับลังเล เมื่อไหร่ก็ตามที่ลังเล นั่นแหละมันปิดกั้นโอกาสความสำเร็จมาเลยครึ่งหนึ่ง แต่คนที่เขาสำเร็จคือคนที่เขากล้าที่จะลงมือทำแล้วโฟกัส ตราบใดที่คุณลงมือทำแต่ไม่โฟกัสก็ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นคุณต้องลงมือทำและโฟกัส และคุณจะต้องมีศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาว่าเฮ้ยเราทำได้ เพราะพลังความศรัทธาเนี่ยมันคือกำลังใจที่ตัวเรามี และพอเรามีกำลังใจอ่ะมันจะทำให้เรามีพลังที่ออกมาในความมั่นใจ แล้วกรรมการเขาจะมองเห็นจุดๆนั้นได้ ฉะนั้นทำตามอย่างที่บอกเลยว่า ลงมือทำแล้วก็โฟกัส หลังจากนั้นศรัทธาในตัวเองว่าตัวเองทำได้ ตัวเองมีดี ทุกคนก็คือมี 1 สมองและ 2 มือหมด ในเมื่อคนอื่นทำได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้อะ จริงไหม?